เสียง ล่องนานบทขับขาน วอนใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทีมงานของชาววิทยาลัยชุมชนน่านนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของกิจกรรมที่เราร่วมกับชุมชนกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองห้าในการพัฒนาผ้าทอซึ่งเป็น ผ้าทอพื้นเมืองนะครับแล้วก็ทีนี้เราได้ดำเนินการร่วมกับชาวบ้านนะครับในการสกัดสีจากธรรมชาตินะครับมีการออกแบบลวดลายโดยใช้สีจากธรรมชาติ มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจนได้ลวดลายที่สวยงามนะครับโดยวิทยากรที่ วิทยาลัยชุมชนน่านของเราได้ เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ ออกแบบร่วมกับวิทยากรนะครับซึ่งก็สวยงามแล้วก็ก่อเกิด ให้มีคุณภาพแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่กลุ่มชาวบ้านเขาก็ทอผ้าแบบเดิมๆแบบดั้งเดิมลายก็ เดิมๆนะครับเพราะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมีการประยุกต์จนเกิด ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับปัจจุบันมียอดสั่งซื้อยอดขาย เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปรับฟัง สิ่งต่างๆสะท้อนจากกลุ่มแม่ๆกันครับในเบื้องต้นก็พบกันเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม่สายแก้วกันทา กลุ่มสตรี ทอผ้าย้อมสีธรรมชาติบ้านหนองห้าตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านจ้ะ กลุ่มทอผ้าย้อม สีธรรมชาติก็คือตั้งตั้งมาตั้งแต่เมินแล้วแต่มันเฮาบ่มีเทคนิคในเรื่องการการย้อมนะเจ้าแล้วที่นี่ มาปีสองพันห้าร้อยหกสิบพอดีทางมีโอกาสเจ้าทางวิทยาลัยเปิ่นก็มา มาคล้ายว่าเปิ่นมามามันมาดูดูพอว่ากลุ่มเฮานี่จะเป็นจะได้นี่นะแต่พอดี ก็ได้โอกาสมาเนาะอันปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม เปิ่นก็มีทุนมาสนับสนุนเรื่องการย้อมสีธรรมชาติแต่เดิมๆที่แม่เคยทอมาก็คือทอแบบสีเคมีสีเคมีก็คือมีทั่วในจังหวัดน่านแต่ก็เรื่องลวดลายก็คือ ลวดลายเดิมๆของจังหวัดน่านนะที่ไหนก็มีอะแต่พอดี มาปี หกสามนี่พอดีเขาได้ โครงการจากวิไลชุมชนน่านเปิ่นก็มา ย้อมสีธรรมชาติและมาออกแบบลวดลายที่ว่าบ่มีไผเหมือน หมดอำเภอนะหมดในจังหวัดน่านนี่ก็บ่มีเนาะลายที่เปิ้นออกมาที่ว่าเสาดินหม่อนดอยก็มีที่นี่ที่เดียว ทางกลุ่มก็ขอฝากผ้าให้วิทยาลัยชุมชนเปิ้นประสานต่อต่อไปเจ้า
สวัสดีเจ้า ยายแก้วนะ มาต่อหูกต่อผ้านี่ ลายเสาดินนะเจ้า ลายใหม่จ่วยอุดหนุนจิมเด้อ
สวัสดีเจ้านี่แม่บุญตุ้มนะเจ้านี่ลายมันเป็นลายของ นาน้อยบัวใหญ่นะเจ้า หนทางนาน้อยบัวใหญ่นะเจ้าถนนเนาะ มันเป็นถนน มันโค้ง
สวัสดีเจ้าแม่สมจิตเจ้าลายเขาเจ้าลายสายหมอกเจ้า สนับสนุนเจ้าเด้อ
เจ้าแม่สุชาดา ใจสีที่ อันนี้ลาย เสาดินหม่อนดอยเจ้า
เจ้าแม่บัวคำตุ้ยน้อยเจ้าอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ต่อลายอย่างก็เสาดินน้อยเจ้า
แม่ลำแพน ลาย ลูกเห็บ ช่วยอุดหนุนหน่อยเจ้า
เจ้าแม่ทองศรีเด้อเจ้า ของอีแม่นี่ลาย ดอยเออบันไดขึ้นธาตุปู่แจ้อำเภอนาน้อยนะเจ้า มาสนับสนุนแม่นะเจ้า ถ้าคนว่างาม
ให้แม่จะล้ำนะเจ้า ลายอันนาน้อยนะเจ้า
สวัสดีเจ้านี่ของแม่สายแก้วกันทาเจ้าลาย หม่อนดอยของตำบลบัวใหญ่เจ้าช่วยสนับสนุนจิมเจ้า
คือสามัคคีมีทุกเผ่าผู้
ครับทางวิทยาลัยชุมชนน่านนะฮะ เราก็เข้าเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานกับทางกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองห้า ตำบลบัวใหญ่ อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาเป็นต้นมานะครับ สิ่งที่เรียนแบบนี้คือว่า เราได้ทำการร่วมมือกับ หลายภาคส่วนในการทำงาน นะครับถ้าบทบาทของความสำเร็จตรงนี้น่าจะเป็นบทบาทที่เราได้ทำงานร่วมกันไม่ว่า ศูนย์เรียนรู้ สตรีจังหวัดเชียงรายนะฮะแล้วก็หน่วยงานในจังหวัดน่านไม่ว่าพัฒนาชุมชนไม่ว่ากศน ไม่ว่าที่ทำการปกครอง จังหวัดน่านอำเภอนาน้อยและสำคัญที่สุดคือองค์การบริหารส่วนตำบลบัวใหญ่ นะครับซึ่งได้มีบทบาทตรงนี้ซึ่งการทำงานตรงนี้ส่งผลให้ณเวลานี้กลุ่มสตรีผ้าทอบ้านหนองห้า จังหวัดน่านเนี่ยครับมีเป็นที่รู้จักกับคนทั่วไปอย่างยิ่งนะครับซึ่งเชื่อมั่นว่าเราคงจะก้าวเดินต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอเรียนว่าในส่วนของวิทยาลัยชุมชนน่านเรามีกิจกรรมมีแผนงานโครงการที่ทำต่อเนื่องไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องภายใต้การทำงานร่วมกันให้ชาวบ้านมีความสุขและประสบความสำเร็จครับผม
โอละน
ละนอ โอละนอ ละนอ นอ โอละนอละนอนอ